สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้หวานก็เลือกเอาข่าวนี้มาอัปเดตเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าค่ะ พวกเราคงจะรู้จักนะคะ ท่านผู้กำกับท่านหนึ่งท่านเขียนบทเก่งด้วยนะคะ คือคุณกัวจิ้งหมิงนั่นเองค่ะ ได้ยินชื่อนี้ก็ตัวสั่นกันเลยนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่านะคะจะเหลือตัวละครคือไม่เคยเหลือครบเลยนะคะ อย่างเรื่องแรกที่มีชื่อของคุณกัวจิ้งหมิงมาให้พวกเราได้ได้ดูผลงานของเขานะคะนำบรรดาสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อมานั่นก็ไม่รู้ว่าจุดจบของนางเอกนะคะจะเป็นอย่างไรเรื่องนั้นคืออีซูซินนั่นเองนะคะที่แสดงคู่กับคุณจางหลิงเหอค่ะ ทีนี้พอมาอีกเรื่องหนึ่งจากที่จบไปเนาะห้วงฝันหวนคืนนะคะก็แหมแทบจะล้างจอเลยพระเอกของพวกเราก็เดี้ยงไป <laughs> ทีนี้มาเรื่องใหม่นะคะเป็นโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ของคุณกัวจิ้งหมิงค่ะก็ประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะคะก็คิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดโผนะคะก็จะเป็นสี่นักแสดงนำนะคะซึ่งก็มีการเขียนเป็น commitment เอาไว้เลยว่าชื่อที่เขียนเนี่ยลำดับก่อนหลังนั้นไม่ได้มีความหมายใดๆนะคะคือไม่ได้เรียงลำดับตามอะไรทั้งสิ้นก็คืออยากเขียนใครก่อนก็ขึ้นมาเลยนะคะก็อาจจะแบบเป็นการป้องกันไว้ก็ได้เพราะว่าก็มีหลายๆกรณีที่เหล่าบรรดาแฟนคลับรู้สึกไม่พอใจที่แบบว่าเออชื่อดาราของท่านหนึ่งมามาขึ้นก่อนชื่อดาราอีกท่านหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เคยมีกรณีเกิดขึ้นในในประเทศจีนมาแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับการประกาศโปรเจกต์เรื่องนี้ก็มีการบอกเลยว่าชื่อของนักแสดงนำทั้งสี่คนเนี่ยที่ขึ้นมาไม่ได้เรียงลำดับตามอะไรทั้งสิ้นนะคะ <laughs> คืออยากจะเอาชื่อใครเขียนขึ้นมาก่อนก็นั่นเลยไม่มีอะไรที่เป็นความหมายโดยโดยในเลยนะคะนั่นก็คือมีคุณจูจิงวี่นะคะคุณเจิ้งซุนซีคุณเฉินตูหลิงแล้วก็คุณแล้วก็คุณเถียนเจียลุยนั่นเองค่ะสี่ท่านนี้จะมาร่วมในโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะซึ่ง ผู้ที่เขียนบทนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตเนาะฝ่ายกำกับอะไรเงี้ยก็จะเป็นคุณกัวจิ้งหมิงนั่นเองนะคะสำหรับแพลตฟอร์มเจ้าภาพนะคะคราวนี้ผลงานชิ้นนี้จะไปอยู่ที่แพลตฟอร์ม Youku ค่ะโดยที่ชื่อภาษาอังกฤษเนาะอย่างไม่เป็นทางการนะคะก็คือ Well of Shadows นั่นเองค่ะก็มี กำหนดการที่จะถ่ายทำกันแบบเร็วๆนี้นะคะด่วนๆค่ะแล้วก็ชื่อจีนก็คือเย่หลินฉีจีนั่นเองนะคะเอาเอาชื่ออังกฤษไปดีกว่าเนาะยังรู้ความแปลบ้างนะคะส่วนสำหรับภาษาจีนเราก็ยังไม่รู้คำแปลอะไรเท่าไหร่นะคะส่วนบทของตัวละครนั้นนะคะก็จีจิงวี่หลังจากที่แบบหมดสัญญาจาก ผู้ดูแลเก่าแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มาตั้งบริษัทเองนะคะดูแลตัวเองเลยค่ะดีแล้วนะคะจิวจิงอี้ก็ถือว่าโตเต็มที่แล้วค่ะก็มารับบทเป็นลู่นะคะลู่อูอีแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือตี้จูค่ะส่วนคุณเฉินตูลิงนะคะแหมรู้สึกว่าจะเป็นลูกรักของคุณกัวจิ้งหมิงเช่นเดียวกันค่ะมารับบทนะคะเป็นสามชื่อด้วยกันเลยก็คืออูหวังเหยียนนะคะชิงอีแล้วก็จิวอิงนั่นเองค่ะคุณเจิ้งซุนซีหนุ่มหล่อของพวกเรานะคะท่านนี้ก็มักจะได้ร่วมงานกับคุณกัวจิงหมิงด้วยเช่นเดียวกันรับบทเป็นอูซือกวงแล้วก็คังห้าวค่ะส่วนเถียนเจียลุ่ยนั้นนะคะเรียกได้ว่าน้องมาแรงมากๆเลยนะคะได้รับโอกาสดีๆมากมายตั้งแต่ที่ได้เดบิวต์เข้ามาเลยนะคะนั่นก็คือรับบทเป็นจี้หลิงมั่นๆแล้วก็หลงเซินค่ะซึ่งเออคราวนี้ก็ไม่ได้มาสิวๆนะคะเถียนเจียลุ่ยมาเป็นเทพมังกรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเอ่อพูดถึงกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าในตอนนี้ก็เพิ่งมีการแบบประกาศโปรเจกต์อย่างเป็นทางการขึ้นมานั่นเองนะคะก็ต้องมาดูกันว่าถ้ามีเทพมังกรมันก็ต้องเป็นแนวเซียนเสียก็ต้องมาดูว่าวงล้อแห่งโชคชะตานะคะจะเป็นอย่างไรบ้างมันก็ต้องมีผ่านด่านเคราะห์อย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็หัวใจของมนุษย์แล้วก็ภาพลวงตาสิ่งที่เข้าใจว่าถูกต้องมันจะเป็นอย่างไรนะคะในการประกาศรายชื่อนักแสดงนะคะโดยเฉพาะนักแสดงนำทั้งสี่ท่านออกมาเนี่ยโอ้โหคุณกัวจิ้งหมิงให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะในการที่จะต้องเอ่อเน้นย้ำไว้ทุกทุกทุกครั้งที่มีชื่อของนักแสดงทั้งสี่ท่านเนี่ยประมาณว่าไม่ได้เรียงลำดับอะไรเป็นพิเศษนะคะเขาจะต้องมีคำสร้อยเนี้ยต่อค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ต้องการจะสื่อความหมายว่าคือไม่ต้องมาแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งว่าใครจะดังกว่าหรือไม่ดังกว่าอะไรประมาณนี้นะคะก็อยากจะให้แบบโฟกัสไปที่การร่วมงานกันนะคะพันธมิตรดีๆแล้วก็ผลงานที่กำลังจะออกมานั่นเองนะคะก็มีหลายๆคนเนาะก็ไปคอมเมนต์แล้วก็ไปคาดเดาไปในลักษณะที่ว่าเอ้ยไม่รอดอีกใช่ไหมล่ะสี่คนนี้จะรอดถึงสามไหมนะคะคำว่ารอดหมายความว่าในบทละครเนี่ยจะให้เขามีชีวิตอยู่จนถึงตอนจบเลยหรือเปล่าหรือว่าจบแล้วก็ตุยไปอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่านะคะงานของคุณกัวจิ้งหมิงนี้เขาก็ไม่เคยออกมาจะ confirm ว่าจะต้องมีการรับประกันว่าพระเอกกับนางเอกต้องอยู่รอดทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ไม่มี <laughs> ไม่มีการรับประกันณตรงนั้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนื้อเรื่องจะมีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ดึงดูดให้ผู้คนนั้นได้ได้ดูนะคะแล้วก็อย่างน้องเถียนเจียลุ่ยเองนะคะก็โดนแซวว่าอ้าวมาเล่นเรื่องนี้ได้เป็นเออเหมือนกับปีศาจอีกแล้วเออเป็นเทพมังกรอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบสัตว์เนี่ยสัตว์อสูรสัตว์ประหลาดนะคะมังกรก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแต่ว่าอย่างว่าแหละก็เรียกให้ดีๆก็เรียกว่าเทพมังกรแล้วกันนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะสร้างความประทับใจแล้วก็แบบความตื่นตะลึงให้กับผู้ผู้ชมได้ดูอีกเพราะว่าเถียนจือลุยก็หน้าตาดีแล้วก็หุ่นดีมากๆเลยอายุก็ยังน้อยมากๆด้วยนะคะแต่สิ่งที่นะคะคุณกัวจิ้งหมิงนั้นมักจะสร้างให้เกิดขึ้นเสมอในละครที่ที่เขาดูแลเนี่ยก็คือว่า นักแสดงนำทั้งหมดนะคะจะมีในแต่ละบทบาทของตัวเองนะคะมีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นเป็นของตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะดารานำสี่ท่านนี้ก็จะมีสี่บทบาทนะคะซึ่งก็จะเป็นต้นแบบของตัวละครซึ่งแน่นอนว่าพระเอกก็มีคู่ใช่ไหมคือดาราชายคู่แล้วก็ดาราหญิงอีกคู่หนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือยังเข้ายังเข้าในลักษณะของความเป็นอะไรที่มีให้ลุ้นทั้งในใน keyword ของความเป็นมิตรภาพแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะเส้นทางซึ่งณจุดนี้นะคะก็จะมีคนเนี่ยเข้าไปพยายามถามว่าใครใครเป็น นางนางเอกเออใครเป็นพระเอกก็คือต้องการจะหาเบอร์หนึ่งนะคะแต่ว่าค่ะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่มีทางบอกนะคะเขาบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้จะไม่บอกอย่างเช่นก็ไม่ได้บอกว่าจูจิงอี้จะเป็นนางเอกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเฉินตูหลิงนั้นจะเป็นนางรองหรือก็ไม่ได้บอกว่าเฉินตูหลิงจะเป็นนางเอกแล้วจูจิงอี้จะเป็นนางรองคือไม่มีการพูดแบบนี้ก็เหมือนกับทางฝ่ายชายเช่นเดียวกันนะคะคือคุณเจิ้งซุนซีกับเถียนเจียลุยก็ไม่ได้มีการบอกว่าใครจะเป็นพระเอกค่ะคือประกาศลวดออกมาสี่คนโดยที่ไม่มี ไม่มีคำว่าพระเอกนางเอกนะคะมีแต่นักแสดงนำนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันมันจะสามารถจะเล่นแบบนี้คือจะใช้คำพูดแบบนี้ไปจนถึงตอนที่ตอนจบของละครได้เลยหรือเปล่านะคะเพราะว่าในบทเราก็อาจจะดูได้ว่าเฮ้ยบทนี้มันดูเด่นๆมันดูแบบเป็น keyword ของเรื่องมันดูเป็นตัวเดินเรื่องว่ะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนให้คำนิยามว่าเออตัวละครตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเป็นนางเอกตัวละครตัวนี้ตัวนี้นะเป็นพระเอกอะไรแบบนี้คนเราชอบชอบแบบนั้น <laughs> แต่ว่านะคะการที่ไม่ใส่ความเป็นพระเอก พระเอกหรือว่าพระรองอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันเนาะเราก็ตั้งใจดูในบทละครไปแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คุณกัวจิ้งหมิงเองก็พอเริ่มโปรเจกต์ก็ยิ่งเริ่มมาเลยคือยิงปมออกมาให้พวกเราได้มีเรื่องพูดคุยกันเกี่ยวกับผลงานเรื่องนี้ของเขาทันทีเลยนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเวอร์ชันละครเนี่ยได้ให้แบบเออเขาเรียกว่าเนื้อเรื่องย่อๆของของเรื่องนี้มาว่าอย่างไรบ้างนะคะก็เขาในในบทความนะก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิ้งจอกน้อยนะคะเหวินซินซึ่งมีใบหน้าที่สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็อยู่กับปรมาจารย์ของตัวเองที่ชื่อว่าเสี่ยวเหวยนั่นเองค่ะทีนี้ต่อมาหาปรมาจารย์ไม่เจออยู่ๆปรมาจารย์ไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยจิ้งจอกน้อยเหวินซินก็เลยต้องออกตามหานะคะท่านปรมาจารย์ท่านอาจารย์ของของตัวเองนั่นแหละแล้วทีนี้จากนั้นก็ไปเนาะเดินแบบพเนจรไปเรื่อยๆจนไปถึงหนิงเฉิงซึ่งที่นั่นนะคะก็อยู่รวมกันเลยเป็นยุคที่อยู่มนุษย์แล้วก็อสูรแล้วก็สัตว์ประหลาดคืออยู่รวมกันเลยในพื้นที่หนิงเฉิงแห่งนี้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะพอเข้ามาเนี่ยก็ จิ้งจอกน้อยนะคะก็ต้องมาเผชิญกับมีทั้งคดีหลายคดีอย่างเช่นมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นซึ่งเป็นคดีที่แบบแบบควักหัวใจนะคะของทั้งมนุษย์แล้วก็ทั้งสัตว์ประหลาดไปกินอะไรแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ได้ไปเจอกับปีศาจจิ้งจอกพันปีนะคะตงฟางอะไรประมาณนี้ก็ได้เจอท่านตงฟางแล้วก็ต่อมาก็ได้ไปเจอนะคะจิ้งหันเกออีกด้วยค่ะซึ่งก็เป็นเหมือนกับหัวหน้าใหญ่ของของสำนักล่าสัตว์ประหลาดนะคะอีกทีหนึ่งคือล่าสำนักล่าปีศาจอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหนึ่งมนุษย์แล้วก็สองปีศาจก็ตระหนักถึงเขาเรียกว่าอะไรดีอะ <laughs> คือต้องมาตอนแรกอะรู้สึกระแวงซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าต่อมาก็คือคือเข้ามาเป็นพันธมิตรกันแล้วก็มีความพัวพันกันทางอารมณ์นะคะพวกเราก็คงจะจะเข้าใจพื้นเรื่องประมาณนี้คือมันมีมีมนุษย์มีสัตว์ประหลาดเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีด่านเคาะใช่ไหมล่ะมันเป็นแนวแฟนตาซีนะคะทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าคุณกัวจิ้งหมิงนั้นนะคะจะรักษาสไตล์เดิมในการเดินเรื่องนะคะมีฟิลเตอร์มีความแบบลึกลับให้พวกเราพวกเราตามเขาไปนะคะซึ่งปกติแล้วคุณกัวจิ้งหมิงก็ทำได้ดีนะเขาถ่ายทำละครเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็คำพูดภาษาทั้งภาษาพูดออกมาแล้วก็ภาษาที่เป็นภาพของเขาที่ต้องการจะสื่อให้คนดูนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าใดๆหรือถ้ามีรูปแบบโปสเตอร์ของนักแสดงออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็หวานจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้ว่าตอนนี้เขาถึงไหนกันแล้วแต่ตอนนี้มีแค่โปสเตอร์ซึ่งเป็นของเรื่องออกมาเราก็จะได้เห็นแล้วมีสัตว์ประหลาดอยู่หลายๆตัวเลยนะคะ ก็แปลกดีดูดูแล้วแปลกดูแล้วมีอะไรแบบเหมือนเป็นตำนานตำนานเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ Wheel of Shadow ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะเรื่องนี้เราจะได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะสวัสดีค่ะ